เฮ้ยทางนี้ วู้ฮู้ทุกคนลุงจะพามาแอบดูเจ้านี่กันหน่อย เอ๊ะทำไมต้องแอบด้วยวะ พูดยังกับจะชวนถ้ำมองแน่ ฮ่าฮ่าคราวก่อนนู้นนะลุงพูดถึงครุฑนาคก็ใช่ปะคราวนี้มาเจออีกตัวละมันก็คือครุฑเหราจ้าจะยอมน้อยหน้ากันไปได้เลยใช่ไหมสองตัวเนี่ย ฮ่าฮ่าแน่นอนว่าตัวต้องเป็นครุฑแต่หัวจะหัวเป็นจระเข้ผสมมูอะแก ปีกใหญ่หางยาว บินเร็วปานลูกกระสุน .220 Swift อานุภาพทะลุทะลวงภูเขาได้เป็นลูกๆอ่ะน่าจ้างไประเบิดหินในเหมืองแร่เนาะ ฮ่าฮ่าเอาไงลงสิ <laughs> แล้วก็บังเอิญดันไปอยู่แถวแถวเขาจิตรกูฏด้วยสิ ระเบิดหน้าผาอัญมณีเล่นกันเพลินไปเลย ฮ่าฮ่าเป็นไงเคยเห็นที่ไหนมาก่อนมะคอมเมนต์บอกลุงได้นะจุก เสร็จแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงเดชสตอรี่ที่รูสังกะสีด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย นี่มันไปถ้ำมองจริงๆเหรอวะเนี่ย ฮ่าฮ่าไหนก็ระวังไม้หน้าสามกันด้วยเด้อลุงชะแวบก่อนมานะ ฮ่าฮ่าไปจ้า